เดี๋ยวเรามาดูเครื่องทำความเย็นนะครับ แบบสวมคอนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เขาจะมีรุ่นทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นธรรมดา รุ่นที่มีแถม power bank แล้วก็รุ่นที่อัปเกรดสำหรับ ติดที่คอเลยนะครับ คือแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็ไปหาอัปเกรดแบตเตอรี่ลองดูที่ญี่ปุ่นนะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบธรรมดาก็คือเป็นพอร์ต USB นะครับ ก็จะมีสาย USB เป็นสาย Type C มาให้นะครับ ให้เราเสียบกับ power bank ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ในกระเป๋า หรือจะต่อกับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ยืดได้นะครับ ตัวนี้ยืดได้นะครับ มีโหมดให้เราเลือก 3 โหมดนะครับ แรงค่อย และโหมดสลับการใช้งาน ถ้าเราจะอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจะบอกว่าวิธีอัปเกรด นี่นะครับ ถ้าเราอยากอัปเกรดนะครับ เราอยากอัปเกรดนะ อัปเกรดก็คือไปสั่งเอาจากญี่ปุ่นเอา เดี๋ยวผมจะลองแกะก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ รุ่นนี้อัปเกรดได้ ถ้าเราจะไปสั่งแบตเตอรี่ที่มันเป็นแบบ สวมคอสำหรับของเขาเลยครับ เขาก็มีนะครับ สั่งจากญี่ปุ่นเอานะครับ แล้วก็มาติดตรงนี้แทนนะครับ ก็สามารถพกพาแบบไม่ต้องเสียบสายได้นะครับ ไปหาไอ้นี่เอาเองนะครับ มีทั้งหมดมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่รองคอให้มันหนาขึ้นนะครับ มันมีบางกับหนานะครับ ก็ไปเปลี่ยนกันได้นะครับ มีหมด 2 ตัวนะครับ ตัวละ 1,290 บาทนะฮะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ